ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 14 นะครับ ก็เดี๋ยวฟังแนวทางคร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็ฮั่งเส็งเปิดที่บวกครับ 82732 ครับ 82732 ตอนนี้ผมคิด ยังอยู่บวกนะครับ แต่ตอนนี้ผมดูสักพักลงลบบ้างก็มีนะครับ ก็ฝากไว้คือถ้าลงลบเบาๆครับ เพราะจับที่บวกนะครับ เข้าใจตรงกันเนาะ สำหรับฮั่งเส็ง 82732 เด่นสุด ผมขอดูแป๊บนะครับ โอเคครับเด่นสุด 2 ครับเด่นสุด 2 แล้วก็ฮั่งเส็งเขาเบิ้ลเช้ามา 3 วันติดนะครับ เบิ้ลเช้ามา 3 วันติด แต่ผมสังเกตดูทุกวันที่ 4 ของหุ้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครับ แต่ บอกไว้นะว่ายังเบิ้ลเช้าอยู่นะครับ ยังเบิ้ลเช้าอยู่ ใครชอบเบิ้ลลองเบิ้ลครับ เพราะเล่นเบิ้ลทุนน้อยนะครับ เนาะเล่นเบิ้ลเล่นตองไปด้วยนะครับ 22 27 ครับ 72 77 ครับ อันนี้กี่หางแล้ว2หางเนาะอันนี้2หาง 12 ครับ 62 ครับ แล้วก็ 82 ครับ เช้านี้เอาไป 5 หางเนาะ100มา7ครับ100มา7 722 772 777 712 762 782 ครับ เดี๋ยวผมดูอันนี้ 5 หางมันน้อยไป เดี๋ยวผมแถมให้ดูกันพี่น้องบนล่าง 9 9 9 ถ้าเบิ้ล เบิ้ลเบิ้ลถ้าเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล7ท้าย 7 ตาม 1 ครั้งที่แล้ว 1 1 เดี๋ยวผมขอดูตารางแป๊บนึงนะครับ 1 ถ้า 1 อะไรดี 1 2 ไปแล้ว ถ้าเบิ้ลโอเคครับ แถมเบิ้ล1 1 ไป 1 หาง เบิ้ล1 1 ไป 1 หางเนาะก็เป็น 7 1 1 7 7 1 ครับ ได้ประมาณนี้สำหรับฮั่งเส็งภาคเช้าครับ สวัสดีครับ